สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสีสรรค์โลกสวยกับอาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์นะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกที่จะมาฝากก็คือมีความสงสัยกันไหมคะว่าทำไมร้านอาหารในจังหวัดสงขลาจึงนิยมแขวนรูปรัชกาลที่ 5 ขณะที่ทรงทอดปลาทู เชื่อว่าคนไทย 100% มากกว่า 100% เคยพบเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์เรียบง่ายนี้แฝงไปด้วยความอบอุ่นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 ในขณะทรงสลง สบายสบายประทับหน้าเตาถ่านและทรงกำลังทอดอะไรบางอย่างด้วยพระองค์เองเราจะเห็นรูปนี้กันบ่อยๆซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์นี้ถือเป็นมหามิ่งมงคลแก่ร้านอาหารทั่วประเทศไทย จึงมักนำไปติดประดับไว้ในร้านเพื่อบูชาเสมอเวลาไปทานอาหารตามร้านอาหารไทยร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารใหญ่ร้านอาหารเล็กภัตตาคารหรือร้านตามสั่งข้างทางในจังหวัดสงขลาเนี่ยถ้าเราได้สังเกตกันเนี่ยจะเห็นว่าร้านเหล่านั้นมักแขวนรูปถ่ายของรัชกาลที่ 5 ขณะทรงกำลังทำอาหาร รูปนี้ติดไว้ที่ผนังร้านเป็นประจำโคสงสัยไหมคะใครเป็นคนถ่าย ผู้ที่เป็นคนถ่ายภาพอันนี้ก็คือเจ้าจอมเอิบเจ้าจอมเอิบเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ถ่ายรูปถวายมาตลอดคือตอนที่พระองค์เนี่ยทอดปลาทูเนี่ยนะคะ ซึ่งบอกว่าปลาทูเนี่ยเป็นอาหารที่ทรงเสวยพระองค์ชอบนะก็จึงเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าหลวงเนี่ยโปรดเสวยปลาทูเป็นอย่างมากในสมัยนั้นปลาทูจัดว่าเป็นของหรู เวลาเสด็จเมืองเพชรบุรีคราวใดก็มักจะเอ่ยถึงปลาทูเสมอ นะคะเพราะนั้นก็คือท่านไม่โปรดปลาทูที่ทอดแล้วเนี่ยมีกลิ่นคาวเพราะนั้นก็คือท่านก็ลงมือทอดเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราได้ทราบที่มาว่าเพราะอะไรอย่างไรนะคะแล้วก็ทรงเป็นพระกายาหารโปรด ที่เรารู้กันนะคะเพราะนั้นก็คือเราจะเห็นแล้วก็บางคนก็เอามาสักการะนะคะก็ติดไว้ที่ร้านติดเถอะค่ะร้านอาหารไหนที่อยากขายดีนะคะเอาพระรูปท่านมาติดนะคะอีกเรื่องนะคะที่นำมาฝากก็คือเรื่องนี้นะคะเราจะเห็นต้นไม้ที่ลอยในน้ำเนาะ ต้นไม้ที่ลอยในน้ำอันนี้ลองทายสิคะดอกสีม่วงๆเป็นต้นผักตบชวานะคะผักตบชวาเป็นพืชท้องถิ่นมีชื่อท้องถิ่นที่เรียกบางจังหวัดอาจจะเรียกไม่เหมือนกันอย่างผักตบชวาที่จังหวัดนครราชสีมาเขาเรียกผักปง และที่อ่างทองจะเรียกผักปอดนะคะส่วนจังหวัดสุพรรณก็เรียกว่าผักปองนะคะเชียงรายจะเรียกบัวลอยและก็ภาคตะวันตกเฉียงเหนือเขาเรียกผักตบภาคกลางก็จะเรียกผักตบนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าสวะตอนนี้ลักษณะนะคะที่มาของผักตบชวาเนี่ยนะคะ เขาบอกผักตบชวาเป็นพันไม้น้ำ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะคะแล้วก็นำมาปลูกครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5นำมาปลูกไว้ที่ตรงวังสระปทุมนะคะนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย พอเข้ามาเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยนะคะก็เป็นองค์ราชินีของรัชกาลที่5ก็ไปเห็นทำไมนะที่สุมาตราอินโดนีเซียเนี่ยทำไมคนถึงเอาดอกของต้นผักตบเนี่ยเอามาทัดหูนะคะแล้วมันสวยมันเป็นดอกที่มีสีม่วงกลีบใหญ่นะคะแล้วก็เป็นช่อสวยงามก็เลยนำให้ข้าราชบริพารเนี่ยเอาใส่ตะกร้ามา3ตะกร้านะคะเพื่อจะเอามาปลูกในประเทศไทยนะคะเพื่อป้องกันว่าเอ้ยปลูกแล้วมันจะตายไหมเนาะก็พระองค์ก็คือให้เอาน้ำมาจากที่นู่นด้วยเลยนะคะเอาน้ำมา10ปี๊บนะคะแล้วก็นำมาปลูกครั้งแรกไว้ที่วังสระปทุมในกรุงเทพนะคะตั้งแต่ 2444 แต่จากการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วและเกิดน้ำท่วมจึงทำให้ผักตบชวาหลุดรอดออกมาแล้วก็เกิดแพร่กระจาย นะคะไปทั่วจนกลายเป็นวัชพืชน้ำที่รุนแรง ผักตบชวาจัดเป็นพืชน้ำล้มลุกมีอายุหลายฤดูมีลำต้นที่สั้นแตกใบเป็นกอลอยในน้ำมีไหลนะคะซึ่งเกิดตามซอกใบไหลอันนี้ที่เราจะเห็นกันตามพจนานุกรมนี้จะบอกว่าเป็นส่วนของพืชบางชนิดเลื้อยชอนไปแตกเป็นหน่อ ขึ้นซึ่งผักตบเราจะเห็นว่ามันจะมีเส้นๆแล้วก็มีต้นเล็กๆน้อยๆอันนั้นแหละค่ะคือไหลนะคะเกิดตามซอกใบแล้วก็จะเจริญเป็นต้นอ่อนโดยที่ปลายไหลเนี่ยจะเป็นต้นอ่อนๆอันนี้ลำต้นมีลักษณะอวบผิวลำต้นเรียบเป็นสีเขียวอ่อนและก็เข้ม ลำต้นจะมีขนาดสั้นหรือยาวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์เราจะเห็นผักตบบางที่อ้วนจะนะคะดูป่องตรงกลางสวยงามใบเขียวนะคะอันนั้นก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ก้านใบจะพองออกตรงกลางนะคะภายในจะมีลักษณะเป็นรูพรุนช่วยพยุงลำต้นให้ลอยน้ำได้ ว่าลำต้นสั้นจะมีความสูงประมาณ 3-90 เซนติเมตรรากจะแตกออกจากลำต้นบริเวณข้อ รากมีสีม่วงดำนะคะก็ลอยน้ำอยู่แล้วก็ผักตบชวาจะทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าผักตบชวาจะลอยอยู่เป็นกอเวลาเราไปไหนเห็นผักตบมันก็จะกลายเป็นสิ่งกีดขวางเวลาสัญจรของทางน้ำนะคะของคนที่อยู่ในชีวิตริมน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นขยะน่ารังเกียจน่ารำคาญหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะผักตบชวาเนี่ยจะออกดอกเป็นช่ออยู่กลางกอไม่มีก้านดอกประกอบไปด้วยดอกขนาดเล็กหลายดอกนะคะมีประมาณ3ถึง25ดอกนะคะดอกย่อยเป็นสีชมพูอมฟ้าหรือสีม่วงเขาจะมีกลีบดอก6กลีบกลีบบนสุดจะมีขนาดใหญ่กว่ากลีบอื่นเนาะแล้วก็จะมีจุดแต้มสีเหลืองที่กลางกลีบ กลีบดอกมีลักษณะบางนะคะเมื่อช่อดอกเจริญเนี่ยก้านช่อดอกจะค่อยๆยาวขึ้นพองขึ้นทำให้ภายในที่หุ้มก้านช่อดอกกับก้านใบเนี่ยจะขาดออกนะคะนั่นก็คือก้านช่อดอกเจริญมากขึ้นเนี่ยจะดันกาบใบ ในก้านให้ขาดเพราะนั้นก้านช่อดอกจะแทงชูช่อนะคะโผล่ขึ้นเนาะแล้วก็เราจะเห็นว่าดอกผักตบชวาเนี่ยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันมีอายุอยู่เท่าไหร่มันถึงจะออกดอกเขาบอกมันจะออกดอกในช่วงต้นฤดูหนาวไปถึงฤดูร้อนเป็นช่วงคาบเกี่ยวแล้วก็อยู่ในเดือนเดียวนะคะประมาณนี้อันนี้มาดูต่อว่า ผลเขามีดอกแล้วเขามีผลนะคะผลของผักตบชวาเป็นผลแบบแคปซูลแห้งและแตกได้ลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะแบ่งเป็นภู3ภูเมื่อแก่เนี่ยจะแตกกลางโพนะคะภายในมีเมล็ดจำนวนมากลักษณะของเม็ดก็เป็นเมล็ดเป็นรูปกลมขนาดเล็ก สรรพคุณผักตบชวานะต้นมีรสจืดเป็นยาแก้พิษในร่างกายช่วยขับลมใช้ตำพอกแก้แผลอักเสบช่วยระบายความร้อนในร่างกายอันนี้ก็คือในส่วนของตัวผักตบนะคะ เรามาดูประโยชน์นะคะประโยชน์ของผักตบชวานะคะในการบริโภคเนี่ยดอกอ่อนและก้านใบอ่อนเนี่ยจะกินเป็นผักเป็นลวกจิ้มได้นะคะน้ำพริกหรือเอาไปทำแกงส้ม แล้วก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงสัตว์เช่นหมูใช้ทำปุ๋ยหมัก ก้านนะคะแล้วก็ใบอ่อนเนี่ยนำมารับประทานได้ เครื่องจักสานผักตบชวานะคะเราจะเห็นโดยใช้ก้านของผักตบชวาไปตากแห้งเอาไปทำเครื่องจักสานในด้านสมุนไพรเนี่ยใช้เป็นยาแก้พิษภายในร่างกายแล้วก็ขับลม ใช้ทาหรือพอกแก้แผลอักเสบได้ นี่ในกรณีของการกำจัดน้ำเสีย ผักตบชวาสามารถช่วยบำบัดน้ำเสียนะคะโดยการทำหน้าที่กรองน้ำที่ไหลผ่านกอผักตบนะคะอย่างช้าๆทำให้ของแข็งแขวนลอยต่างๆที่ปนอยู่ในน้ำถูกสกัดนะคะแล้วกลั่นกรองออก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบรากที่มีจำนวนมากจะช่วยกรองสารอินทรีย์ที่ละเอียดแล้วก็จุลินทรีย์ที่อาศัยเกาะอยู่ที่รากจะช่วยดูดสารอินทรีย์ไว้ด้วยนะคะรากผักตบชวาเนี่ยจะดูดสารอาหารที่อยู่ในน้ำทำให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในน้ำเสียเนี่ยจะถูกกำจัดไปได้เพราะนั้นก็คือไนโตรเจนในน้ำเสียนั้นเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในรูปของสารประกอบเคมีนะคะแล้วก็เช่นสารอินทรีย์ไนโตรเจนหรือแอมโมเนียนะคะไนโตรเจนไนเตรตนะคะพบว่าผักตบชวาเนี่ยสามารถดูดไนโตรเจนได้ทั้ง3ชนิดแต่ปริมาณที่แตกต่างกันผักตบชวาสามารถดูดอินทรีย์ไนโตรเจนได้สูงกว่าไนโตรเจนรูปแบบอื่นๆก็คือประมาณ95%ขณะที่ไนเตรตไนโตรเจนและแอมโมเนียไนโตรเจน จะเป็นปริมาณ80% 77%ประมาณนี้สถานที่แรกในประเทศไทยที่ใช้การบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีนี้ก็คือบึงมักกะสันซึ่งเป็นโครงการบึงมักกะสันอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขอขอบคุณข้อมูลของชักธงลบโดยกิเรนนะคะประลองเชิงของไทยรัฐปีที่ 67 พักสักครู่นะคะ
สยาม Amazing Park หรือที่เราเคยไปในวัยเด็ก คือสวนสยามทะเลกรุงเทพ สยาม Amazing Park สวนน้ำที่มีทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก รับรองโดย Guinness World Record เมื่อปีพุทธศักราช 2552 มีพื้นที่ 13,600 ตารางเมตร รับรองผู้ใช้บริการจำนวน 13,000 คน สวนน้ำบนพื้นที่ 75 ไร่ ประกอบด้วย เครื่องเล่นออกกำลังกายทางน้ำ Speed Slider 7 สี Super Spiral รางคดเคี้ยว ธารน้ำวน ธารน้ำตก ไซแอมลากูน เครื่องเล่นทางน้ำสำหรับครอบครัว นอกจากนั้นยังให้บริการสวนสนุกซึ่งพรั่งพร้อมไปด้วย เครื่องเล่นมาตรฐานสากลระดับโลกกว่า 30 ชนิด อาทิ Vortex รถไฟเหาะตีลังกา เกลียวสว่านใหญ่ที่สุด 1 ใน 2 ของโลก Giant Drop ยักษ์ตกตึกที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Log Flume ล่องแก่งขนาดยักษ์จากประเทศเยอรมนี Africa Adventure ท่องป่าแอฟริกา Grand Canyon Express รถไฟหัวม้า บูมเมอแรง รถไฟเหาะตีลังกาถอยหลังยอดนิยม โปรโมชั่นบัตรราคาพิเศษ หน้าประตูทางเข้า สยาม Amazing Park บัตร Adult Adventure Pass ราคาพิเศษเหลือเพียง 500 บาท จากปกติ 900 บาท ใช้ผ่านประตู ใช้บริการเครื่องเล่นทุกชนิดไม่อั้น กี่รอบก็ได้ และพักผ่อนในสวนน้ำตลอดวัน บัตร Annual Adventure Pass ราคาพิเศษเพียง 900 บาท จากปกติ 2,000 บาท ใช้ผ่านประตู ใช้บริการเครื่องเล่นทุกชนิดไม่อั้น กี่รอบก็ได้ และพักผ่อนในสวนน้ำตลอดปี บัตรมีอายุ 365 วัน นับจากวันที่ลงทะเบียนออกบัตร บัตร Adult Adventure Pass จำนวน 7 ใบ สำหรับผู้ที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ ราคาเพียง 2,590 บาท จากราคาปกติ 6,300 บาท บัตร Super Pass ราคา 1,200 บาท ผ่านประตูใช้บริการเครื่องเล่นทุกชนิดไม่อั้นกี่รอบก็ได้ และพักผ่อนในสวนน้ำ1ท่าน เปิดใช้บัตรครั้งแรก รับฟรี เครดิตเงินคืนมูลค่า 1,200 บาท สำหรับใช้แทนเงินสดเพื่อซื้อบัตรผ่านประตู อาหาร เครื่องดื่ม และของที่ระลึก ผู้ถือบัตร Super Pass มีจำนวนเงินเครดิตในบัตรเหลือไม่น้อยกว่า 500 บาท มีสิทธิ์ซื้อบัตรให้ผู้ติดตามได้ในราคา 200 บาท จากปกติ 900 บาท สูงสุดได้ไม่เกิน 3 ใบต่อวัน พิเศษ บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลทั่วประเทศ แสดงบัตรเข้าใช้บริการฟรี ที่สยาม Amazing Park พร้อมรับสิทธิ์พาผู้ติดตามซื้อบัตร Adult Adventure Pass ราคาพิเศษเหลือเพียง 200 บาท จากปกติ 900 บาท ซื้อได้สูงสุด แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298 คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ สยาม Amazing Park ขึ้นแท่นสถานที่ท่องเที่ยวปลอดภัย ด้านสุขานามัย คว้าตรา SHA สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว หลังจากมีประกาศคลายล็อกดาวน์และสยาม Amazing Park กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเต็มรูปแบบ อาทิ การเว้นระยะห่างบนเครื่องเล่นและจุดบริการ การตรวจวัดไข้พนักงานและผู้เข้าใช้บริการ การสวมหน้ากากอนามัย การทำความสะอาดเครื่องเล่น และจุดสัมผัสในพื้นที่และอื่นๆ สยาม Amazing Park ได้เข้าร่วมโครงการ Amazing Thailand Safety Healthy and Administration หรือ SHA ซึ่งเป็นโครงการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมควบคุมโรค กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ซึ่งล่าสุดสยาม Amazing Park ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก SHA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้เข้าใช้บริการ ว่าจะเที่ยวสยาม Amazing Park ได้อย่างสนุก อุ่นใจ สะอาดปลอดภัย สยาม Amazing Park เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 0 2919 7200
กลับมาในช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาเสนอให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันต่อเลยนะคะ เรื่องของเราที่จะเตรียมมาในวันนี้เป็นเรื่องของการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล การกรวดน้ำหมายถึงการแผ่ส่วนบุญด้วยวิธีหลั่งน้ำนะคะ คำถามที่เรามักจะเจอกันเนี่ยทำไมจึงต้องกรวดน้ำหลังเวลาทำบุญทำไมจึงต้องกรวดน้ำนะหลังเวลาทำบุญแล้วเนี่ยนะคะปัจจุบันนิยมกรวดน้ำหลังจากทำบุญถวายทานเสร็จแล้ว เพื่อประสงค์จะทำเจตนาของตนให้บริสุทธิ์ทั้ง3การ ก็คือการแรกนะคะก่อนให้เขาเรียกว่าปุพพเจตนา คือเจตนาก่อนให้ การที่สองก็คือการที่กำลังให้ เรียกว่ามุญจนะเจตนา คือเจตนาขณะให้ การที่สามคือการอปราประเจตนา การอปราประเจตนา เจตนาต่อๆกันไป หลังจากให้ทานแล้ว อันที่สองคำถามที่เจอกันก็คือ กรวดน้ำเวลาใด และหยุดกรวดเวลาใดนะคะ การกรวดน้ำควรหลั่งในเวลาที่พระเถระผู้เป็นประธานเริ่มอนุโมทนาว่ายะถาวาริวหา อันนี้เราก็เริ่มหลั่งน้ำลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จนกระทั่งอนุโมทนาลงท้ายว่ามณิโชติละโสยะถาจึงหยุดการกรวดน้ำนั่นก็คือต้องดูจังหวะนะคะพระสวดมาถึงตรงนี้ปั๊บเราต้องหยุดกรวดน้ำแล้วก็เทน้ำที่เหลือเนี่ยอยู่ลงในภาชนะให้หมดนะคะแล้วก็ประนมมือรับพร นะคะเพราะนั้นก็คือพอจบยะถาปั๊บอ่ะ น้ำที่กำลังเทอยู่ต้องเทให้หมดไปเลยแล้วก็พนมมือรับพรซะนะคะพระท่านจะขึ้นว่าสัพพีติโยตรงนี้ค่ะพอสัพพีติโยปั๊บยกมือพนมอันนี้คือเป็นการให้พรนะคะ คำถามอีกอันที่จะเจอก็คือทำไมจึงต้องเทน้ำกรวดให้หมดในเวลาพระว่ามณิโชติละโสยถาจบลงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อน้ำไหลไปสู่มหาสมุทรสาครเต็มแล้ว ก็ไม่ไหลอีกต่อไปความปรารถนาที่ตั้งไว้ก็บริบูรณ์แล้วนั้นลำดับต่อไปก็รับพรจากพระนั่นเองนะคะ อีกคำถามที่เจอก็คือทำไมจึงกรวดน้ำให้ไหลติดต่อกันโดยไม่ให้ขาดสาย นะคะบอกว่าเพื่อให้กุศลอุทิศไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้รับไม่ขาดระยะ ให้ติดต่อกันไปและความปรารถนาก็จะได้ไม่ขาดระยะนะคะก็คือปรารถนาอะไรก็จะได้ตามนั้นไม่ขาดระยะนะคะโดยเป็นไปตามที่ปรารถนาอย่างราบรื่นเหมือนกระแสน้ำที่ไหลไปนะคะสู่มหาสมุทรย่อมไหลเป็นสายไม่ขาดระยะหากเทน้ำขาดระยะ เปรียบเหมือนบุญกุศลที่จะได้ก็ขาดระยะความปรารถนาก็จะขาดระยะเรียกว่าไม่มาต่อเนื่องประมาณนี้คำถามอีกคำถามก็คือทำไมต้องกรวดน้ำล่ะการกรวดน้ำเป็นสิ่งจำเป็นเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามทั้งเป็นการแสดงถึงความยินดีในการบำเพ็ญกุศลที่ได้ทำไว้แล้วและเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นคำถามอีกอันที่เจอก็คือทำไมจึงเทน้ำกรวดแล้วเนี่ยที่กลางแจ้งนะคะหรือที่โคนต้นไม้ก็บอกหรือในที่ไม่มีวัตถุสิ่งใดปกคลุมอันนี้ความหมายก็คืออะไรเพราะเชื่อกันว่าการเทน้ำลงที่กลางแจ้งที่สะอาดหรือโคนต้นไม้นั้นเพื่อต้องการปลูกฝังนิสัยให้คนรักต้นไม้นั่นเอง และคำถามอีกอันก็คือทำไมต้องใช้น้ำ นะคะในการกรวดน้ำกรวดแห้งแบบไม่ใช้น้ำได้ไหม คำตอบนะการใช้น้ำเป็นการถือตามประเพณีนิยมนั่นเองได้ประพฤติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณลักนะคะให้สมกับคำว่าอนุโมทนาของพระที่ว่ายะถาวริวหานั่นเองเหมือนห้วงน้ำที่ยังมหาสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมฉะนั้น จะกรวดน้ำโดยไม่ใช้น้ำหรือเรียกว่ากรวดแห้งก็ได้ เรียกว่าปัตติทานามัยบุญสำเร็จด้วยการแผ่ส่วนบุญนั่นเองนะคะ แล้วทำบุญแล้วไม่กรวดน้ำจะได้อานิสงส์ไหม ได้ เพราะผู้ที่ทำบุญย่อมได้บุญทำความดีต้องได้ดีบุญต้องเป็นของผู้ทำบุญตลอดไปรู้อย่างนี้ก็สบายใจเนาะบางคนบอกว่ากรวดน้ำแล้วก็ทำบุญไม่ได้กรวดน้ำอ่ะหรือบางคนบอกกรวดแห้งใช่ไหม อ่ะลองดูต่อนะคะเวลากรวดน้ำใช้มือด้านไหน ใช้มือขวาหรือมือซ้ายในการเทน้ำทางที่ดีนะคะควรใช้มือขวาเพราะเป็นมือที่แสดงถึงความเคารพ เป็นการเคารพในทานที่ตนให้และเคารพในปฏิคาหก คือผู้รับทานจากเราด้วย การเคารพนิยมใช้มือขวาตามแบบสากลนิยมคำถามต่ออีกเวลาหลั่งน้ำกรวดเนี่ยต้องใช้มือซ้ายรองรับน้ำไหมนะคะไม่จำเป็น เพียงแต่ใช้มือซ้ายจับภาชนะนะคะภาชนะเปล่าไว้แล้วก็จับที่ขอบปากหรือตัวภาชนะก็ได้หรือไม่จับเลยก็ได้จะเทโดยไม่ต้องจับถ้วยหรือจับอะไรที่รองรับน้ำก็ได้คือถ้าเกิดว่าภาชนะนั้นถูกวางอยู่เราก็เทใส่ลงไปเลยนะคะกรวดน้ำด้วยภาษาไทย นะคะได้หรือไม่บางคนท่องบทสวดเพราะนั่นก็คือการกรวดน้ำด้วยภาษาใดไม่สำคัญสำคัญที่เจตนา นะคะความตั้งใจความปรารถนาดีคนเราจะได้ดีเพราะการตั้งจิตนะคะตั้งจิตที่ดีไว้นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอันนี้ขอขอบคุณนะคะข้อมูลนี้จากท่านววชิระเมธีนะคะก็เอามาฝากกันในเรื่องของคำว่าการกรวดน้ำนะคะก็ สำหรับวันนี้รายการสีสรรค์โลกสวยก็หมดเวลาลงแล้วพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
เที่ยวสยาม Amazing Park สนุกแบบ New Normal สยาม Amazing Park เปิดให้บริการแบบ New Normal พร้อมมาตรการด้านสุขอนามัย ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการของภาครัฐตามคำแนะนำของสมาคมสวนสนุกโลก IAAPA และสมาคมสวนน้ำโลก World Water Park Association เที่ยวสยาม Amazing Park สนุกอุ่นใจ สะอาดปลอดภัย สยาม Amazing Park ได้เปิดให้บริการตามปกติแล้ว โดยจัดเตรียมความพร้อม สถานที่ และขั้นตอนการให้บริการที่สอดคล้องกับมาตรการของรัฐ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้บริการและพนักงาน พนักงานทุกคนได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด -19 จากโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 ก่อนกลับเข้าปฏิบัติงาน แล้ววิธีปฏิบัติแบบ New Normal ในการให้บริการสวนน้ำสวนสนุกดังนี้ ผู้ใช้บริการและพนักงานทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่ใช้บริการยกเว้นเมื่อใช้บริการในสระว่ายน้ำ คัดกรองผู้ผ่านเข้าพื้นที่ทุกคนต้องมีอุณหภูมิร่างกายไม่สูงกว่า 37.3 องศาเซลเซียส เช็คอินผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการตามความหนาแน่นที่ภาครัฐกำหนด จัดระยะห่างที่นั่งบนเครื่องเล่นทุกชนิดและระยะห่างในทุกพื้นที่ให้บริการไม่น้อยกว่า 1 เมตร ทำความสะอาดจุดสัมผัสบนเครื่องเล่นหลังให้บริการทุกรอบและทำความสะอาดจุดสัมผัสในพื้นที่ที่ให้บริการทุก 1 ชั่วโมงโดยน้ำยาฆ่าเชื้อรักษาความเข้มข้นของคลอรีนในสระว่ายน้ำไม่น้อยกว่า 1 ppm บริการอาหารปรุงสดใหม่เลี่ยงการสัมผัสกับอาหารภายนอกกรณีอาหารปรุงสำเร็จ ส่งเสริมการชำระเงินผ่านระบบ Digital Banking งดเว้นการวนใช้บัตร cash card ในระหว่างวันรวมถึงจัดเจลแอลกอฮอล์บริการทั่วบริเวณจัดทำเคาน์เตอร์ชิลทุกจุดขายสินค้าและจุดชำระเงินสยาม Amazing Park เปิดบริการทุกวัน แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298